เฮ้ยจะปล่อยวะปล่อยปล่อยปล่อย
ต้องดึงเชือกสิหลายกว่า
อ่า
เอาปล่อยปล่อยไปที่ปล่อยเลย
เอา
เพราะว่ามัน
สอง
สาม
สาม
สาม มา
เฮ้ย
ทางลุมนั้นเปิดทางลุม
ตัวลุมนี่
โอ้
โอ้
ย
ยเนาะ
ไม่รู้ลุมวะ
ลุมลุม
เอา หนึ่ง
สอง
มันสิไหวปานนั้นดิบ่
สอง
สาม
ไปอยู่
สาม
หนึ่งสอง
ได้เสีย
สาม
บ่ดังได้แต่มันขึ้นมา
สี่ ห้าหกเจ็ด
เพื่อหน้ามันขึ้นมาวะ
แปด เก้า
ตีแล้วตีแล้ว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มีกินเนาะ
มีกิน
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด
สาวสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ปุ๊ด ปุ๊ด จ้า
เอ้
สิบหกวิ
มาดิเท่าไหร่
อ่าสิบหกวิ
เท่าหกวิ
อ่าสิบหกวิ
อ๋อ
อ่า
พี่น้องเอ้ยอีพีสามเนาะอันนี้ก็ได้
มันมันมันเปื่อยให้กันเลยเลยนี่นะ
ไป
มันละลายเข้าหากันเลย
ต่อ
อันนี้นะ
อ๋ออ๋อสันเนาะ
แม่น
มันถึงน้ำก็ละลายเจ้า
อืม
เว้นเว้นว่ามันถือกันกินนี่นะ
กำลังต่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ถือกันกินติดติดกันเลยรถ
นั่นว่ามาถึงน้ำกาวมันหลอดมันยังบ่บ่บ่
บ่ได้มีกาวได้นี่นะ
มันมันเป็นแบบยืดบ่เปอร์เซ็นต์เลย
ยืดคืออย่างกระติ้วเลย
ยืดคืออย่างกระติ้ว
นี่
แต่ว่ามันมันจะเป็นไปคือกาวเป็นบ่
แบบกันน้ำบ่บ่พุยบ่ยัง
แม่น บ่พุย
เจ้าห้ามเคียนมาฮอดพี่เด้อเดี๋ยวมันยุ่ม
เออ เหนียวบ่เหนียวบ่เหนียวมืออยู่บ่
โอ้อยู่บ่บ่ตาตาอยู่เนาะ
บ่พี่บัดนี้เจ้าก็ม้วนลงมาลุ้มบัดนี้ม้วน
คือบ่ได้เหนียวมือบ่
เดี๋ยวมันสิเดี๋ยวมันสิได้เนาะ
ลงมาลุ้ม เออบ่ว่าขึ้นมาพี่มันยุ่มก่อนนี่ม้วน
เออ เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ห้ามออก
ใกล้สิฮอดสามสี่โมงแล้วเนาะยังบ่ทันได้เมื่อฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สี่โมงอ่ะ
ฮะ
เจ้า
สี่โมงแล้ว
เออ
เจ้าสิพาไปใช้ได้อยู่ดอกบ่ทิดเลย
เออ เออ
คือว่าได้คือว่าสาววีนาจะไปขายเครื่องอยู่บุญอยู่วินบ่
เออ
มันเป็นในค่าเด้
ก่อนเนาะเนาะ
ในค่าเด้
เออหักมือบ่ทัน
ยังยังน้อยก็มื้ออื่นได้ลูกชิ้นจักไม้จักใดก็ยังดีใจ
อืม จัก
เพิ่นขายหยังขายชิ้นบ่
อยู่
จักเพิ่นชื่อหยังเบิดหนึ่งล้านแล้วลงทุนเบิดหนึ่งล้านแล้ว
เอ่อโอ้ยเพิ่นก็ได้สองล้านได้กำไรเอ้า
เอ อ
โดย
มาพี่น้องสบายดีสบายดีไหม
ไม่ชุ่มไม่เชียงเจ้านี่เนาะ
สบายดี
ได้บ่เปอร์เซ็นต์นะ
ได้แล้ว
นั่นได้พี่น้องเนาะ
มามาเอาลงได้ป่ะนี่ไป
ไป
ไปฮอดแท้
อืมได้เห็นได้เลย
ผู้หนึ่งเป็นผู้ย้อนลงผู้หนึ่งเป็นผู้เขียนสายไฟกับ
จับ
เออ
อันสายอัน
อ่าเสื้อ
เสื้อ
แม่นอยู่เอาสกอตตัวนี้เด้อเขียนเด้อ
อืมอืมมามาปล่อยสิเขียน
อืม เขียนตัวใดก็
เขียนนี่แหละ
ฮะ
เรียบร้อยบัดนี้เนาะได้
บอกเด้อ
เออเออ
แล้วบ่บัดนี้
มา
เรียบร้อย
สายไฟจับเลยนำกัน
ได้เด้อเด้อ นะ
เออแบบมุนมุนมุนนั่นนั่น
อ่า
เขาของก่อนเอา
ได้อยู่บ่
เออเอาเออ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาพี่เจ้าจับประตูพี่ปล่อยยีอัน
มา มาพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มา
มาจิตเอายัง
มา
ฮะฮะมาจิตเอานี่ก็ได้เอา
ผู้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งพูด
โฮบโฮบโฮบกันกับสายเด้อ
ฮะ
ไล่ละไล่สายนั่นเพราะ
เอาไล่สายบ่
โอ้เฮ้ย
รถเด็ดปล่อยเขียนบ่ได้บ่
เป็นยังบ่ยังได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก แจ้งบ่ทางนั้นเด้บ่ทางนั้นได้แจ้ง
โฮบโฮบกันโฮบกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใช่
อืม
เอาเอา
เอาพี่ก็ได้กล้องเจ้ามาเผย
ไหน
คุณสิน้ำเบาเบียดเออ
ไป
ยังต้องเห็นแบบนี้แม่นบ่
โอ้เนาะ
เอาให้บอเวียดเป็นเป็นคนจับกล้องเลยเนาะ
เขียนได้ หาสี ย้อนในวัฏะ สีย้อนในหนึ่งเด้อเพื่อเขา
บ่สายสายไพ่พี่ยอด
เออสายไฟย้อนสายไฟนะ
เราเคย <coughs> มา
โอ้ยได้แล้วพูดทางยอด
เดินสาย
เพราะว่ามันย้อนหลายๆเนี่ย ทำไมอีก
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
อ่าโอเค
ไปไป
ช่างว่าคุณเคย
เจ้าหูบ่
โจ้
ไปเอาไพ่มาใส่บ้านแต่ทางแบบนี้
อ่ะ
มาบ่านี่ไล่มาเลย
เอาเด้อคอยเด้อ
เอา เอาพี่น้อง
นักได้
เอาเลย
เนาะเอาจะได้
ได้จับเชือกพี่ได้บัดนี้บ่จิต
ตัวฮอดให้ถึงพุ่นแล้ว
มันจะจับเชือกบ่
เออเจ้าจับเชือกได้
มอง น้ำพุ่นแล้วเนาะ
มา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 
ยังบอกให้กลัวนั่น
ให้กูจิจูลงไพ่นะว่าอะไรกันนะ
อุ้ยอุ้ย
เอาระวัง
โอ้ไม่เฮ้ยคักแค่นี้
ไม่ไม่บ่เซน
ตกลงไปหันนี่ห้วย ได้ยินแต่เสียงแล้วเจ้า
ให้เลยข่อย
หายแล้วบ่
ให้เลย
เกินไปเจ้าก็ได้
ดึงขึ้นมาคือเก่าแล้ว
เอ้าไม่ข่อยได้
ฮะ
ไม่ข่อยที่
เออ
ไปดึงเลยเจ้าอ่ะ
ลงไปเอา
ลงไปเอา
มามามาพี่น้อง
จับจับเชือกเลยให้มันตึงแห้งเด้อ
เออจับเชือกเลย
เอาเอาที่ดึงเชือกไหม
เออนักเลยบัดนี้นะบริเวณของดินนะ
เออ
เจ้าคือบ่ใส่แบบนี้ก็ได้ เอาโยนโยนลงโยนลง
เอาจอนก่อนเนาะ
มามาอะไรมาอะไรมา
อ่า
ไปเลย
แบบ
ได้บ่เด้อ
เออห่างๆกันก็ได้แล้ว
ได้ดอกได้
เออป้าตัวสิได้ปิดน้ำเลยได้พี่น้องเอ้ยฮะ
เคยบ่ฮะไม่ได้เคยบ่เจ้า
บ่ได้เคยจังนี้เลย อ่าสิได้ปิดน้ำเลยได้บัดนี้ได้
ประหยัดไปสายไฟ
เพื่อจะไปเปิดใช้วิกมัน
เออ เออเนาะมานำเคยเพิ่นนี่เนาะ
โอ้เนาะ
อืม
ปาตามันให้เป็นอยู่แล้วปาตา
แล้ว โอ้ยก็จะ
ใส่หมั่วเฮ้ยบ่ตาย
ใช่บ่
จักคือหยังนี่
วัยรุ่นอยู่ได้ดีนะ
อืม
ว่ามันสิขึ้นบ่
วัยรุ่น ฮะ
ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นบ่
เออวัยรุ่น
ขึ้น
เออถ้าเบิ่งถ้าพี่น้องว่ามันสิขึ้นได้บ่
โอ้เริ่มนักกันได้ปาตาเอ้ย
โอ้โอ้ยต้องมันดึงเชือกเลย
เบิ่งมา
เสื้อเขาไล่ออกคักเด้อ
เอาพักได้ต่อเลยนี่ไพ่ขึ้นยุ่งใช่ปะ เบิ่งเบิ่ง
เนาะเออไล่ออกอยู่ฮะ
มาสิดึงช่วยเปอร์เซ็นต์ก่อนเพิ่นนักเลย
โอ้ย ลงไปไม่ได้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย้
เฮ
ได้อยู่บ่ซั่นนี่
ย
ได้ได้ได้
เออ
ตุตาเอาแล้วเจ้า
อืม
หนึ่งหมูน้อย
อ่าค่อยค่อย
อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่านี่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 อ่าได้แล้วบ่ยากบ่ยาก
คอยลงไปเรื่อย
ออกเด้อแม่นางน้อยธรณีบอกว่าสิ
ว่าค่อยค่อยเขาลงไปฮอดนั่นจุดเป้าหมายยัน
ยันผู้ชายเพิ่นบ่ทัน
มันมันสีข้างอยู่ใช่
คอยยันคอยยันไหลบนลม
เออ
เอ่อ
อืมเคลียร์ย่านข้างนะ
เจ้ามันแม่นจักน่ะคุ้งได้เด้นี่
จะมีทอกันเจือนเด้นี่
บ้าว่าไปยังลงกันเลยอยู่กะ
แม่นบ่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ็ดว่าฉันก็ข่อยตกใจเลย
เพราะว่าเขาบ่เปลี่ยนเนาะจุ่มน้ำเนาะ
บ่บ่มันบ่
แม่นบ่
บ่ได้อยู่
ให้เปลี่ยนมันจะได้พ่วงหูใหม่ติ
ทำว่ามัน ทำบ่ได้ได้ควงไหม
เออ
บ่จำเปลี่ยนหูตัวน้อยก็ได้บ่ยากพ่วงได้
มันบ่มีตัวน้อยชุดตัวนี้แล้วว่าตา
คือตัวนี้
ว้ายช่างเว้าแท้ก็ชื่ออยู่กับบ่เฒ่าข้อย
น้อยกว่านี้ก็มีตัวน้อย
แม่นบ่
อืม
แม่น
การอยู่บ่แสนเช็ด
ซ้ำซกรถนี่
บ่อันนี้อันนี้น่ะคืออ่าเพิ่นทางโน้นนี่มันใหญ่แม่นบ่บ่แสน
เอากันเจือนมันเด้
อืมใหญ่แต่ว่าทางลุ่มน่ะน้อย
เจือด
ไปน้อย
แต่ว่า
เออ
อัน
ปล่อยได้บ่เซ็ตปล่อยได้
เจาะเจาะสร้างเวอร์ชันใหม่นี่คือคือสิใหญ่เบิดอยู่
แม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดให้ไว้เพื่อนะ
หากอันนี้คุ้งน้ำได้แม่นบ่คุ้งน้ำได้เนาะ
เด้ เดินมีด้วย
เอ้า
อย่างนี้วะ
รุ่นบ่รุ่นก็พุ่นนะชุดสายไฟพุ่นนะ
หอดน้ำแล้วอันนี้นะเออหอดน้ำแล้ว
เออห้องน้ำเออจุ่มเลยเนาะ
แต่มันดังปลอมปลอมบ่
เออ
อืมพักไปไหนวะเชน เออ
มันผดบ่อยๆอยู่เนาะ
โอ้ลงอยู่ลงอยู่ ลงเรื่อยๆอยู่ลงเรื่อยๆอยู่
ลง ลงจากเวอร์ชันใหม่
ปล่อยเลยตัวน่ะ ปล่อยเลย
เด้เด้โอ้ยข้อยก็อยากความรู้สึกคือกันเด้ ไป ยังลงเรื่อยๆ
แล้วเขาดึงมันเชือกไปอันนั้นหลายก็ว่าที่เออเชือกเดียวมันจึงตึงๆเออ
เอาไปเช้า เอาเด้อ เห็นมันเบิดเด้อเสียอันน่ะแดงคันน่ะ
เฮ้ยคนยังสิเอาอยู่
โอ้ยเราให้ได้เราใช้เบิดสั่งเด้
ฉันฉันเคยเป็นผู้คุ้ม
แม่นอยู่
โอ้
คุ้มยังน่ะใจคุ้มยังได้ยังนี่
กูเอกได้
นะ
นี่จะสกอตนี่นะ
ไปก้อนอะไร
สกอตนี่แหละ
แต่ว่า
อย่าให้มันเรืออยู่ติเนาะ
บ่ นี่ ถ้าว่าแล้วลงฮอดสามเมตรแล้วเนี่ยเอาลองลองต่อเสียบไพ่เบิ่งบ่หรือว่าต่อเลยบ่
อืมชุดสายนี่แหละ
บ่
แล้ว
ถ้า
สุด
ชุดสาย
ถ้าถ้า
สุดสุดสุด
ไฟหัว
อืม
ใส่ไฟแล้ว
ผู้สายไพ่แล้วต่ออีกแล้วบ่ได้
ชุด แม่นแล้ว
À chú chứ cái gì nè.
ตรงได้ต่อเขาพูดแล้ว
เออเราต่อกันหน้าผู้ใด
เออมาต่ออยู่แล้ว
เออ
Ada on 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 mana kita eh on.
เบิ่ง อ่า แต่ว่าเบิ่งเออ
เนี่ยสร้างไพ่เพิ่นสิเมื่อได้บ่นี่
แต่ว่าตัวน้อยนะ
ฮะ บ่เพิ่นมาอยู่เด้เพิ่นต่อให้เพิ่นนะ
อัน อืมต่อชีวิตนะ
เดี๋ยวเลยนะ
อันอันสร้าง อันต่อต่อไพ่อันนี้มาให้อยู่ห่ะ
เออ
ต่อมีแต่มีแต่ประจำให้ชื่อมันบ่ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ต่อดีๆอ่าขอบใจเด้อ
เข้าใจเข้าใจ
คือ
ไปนะแม่เปอร์เซ็นต์
อันว่าแต่ว่าไดน้อยนะแพงนะ
บ่ น้อยชุดแล้วนี่ก็ได้เว้ย
บ่
บ่เป็นหยังหรอกค่อยค่อยรู้สึกว่ามันลงไปได้เรื่อยอยู่นี่นะ
เออแต่แต่ว่าเว้ากันถ้าว่าผู้ใดอันมีน้ำสางหูน้อยนะบ่ยากพ่วง
อืม
อ่า
มันมีใดน้อยอยู่สินะ
มาพี่น้องเลยมาวันนี้ก็ได้นั่งใส่เครื่องคักก่อนวันนี้เนาะ
เอาไปเลิกบ่ได้เนาะ
Jalan tua lah ni.
อ่ะ
โอ้ลงเรื่อยๆอยู่ได้
บ่ได้ก็
Tapi tak tahu
นี่
ว่าสาม
aku, apa kita dah.
เนาะ
ยังดึกอยู่เนาะ
นี่ไง
เออยังเลิกอยู่ยังเลิกอยู่
อืม เช้าอะไรห้าสิบเมตรนี่เนาะ
แล้ว แล้ว
ประมาณประมาณประมาณสามสิบ
อันนี้เขาเอาเอา
เพิ่นเพิ่นพ่วงนะพ่วงสามสิบห้าแต่ว่าเพิ่นย้อนลงบ่สุดทอนะ
อืม
บ่นี่เบิดสายไพ่นี่เอาหู้รถมาสามเมตรนี่
อืม
อืม
เออ
เพราะว่าถ้าเฮาเอาลงลึกเกินไปก็มันคุ้ม
เพราะว่าเอาเอาสายไพ่เอาสายไพ่เป็นหลัก
อืม
สายไพ่เพราะว่าข่อยซื้อมาใช้ไหมนะ สามเมตรอีก
ก็ต้องไปเรื่อยๆบ่ใช่ เจ้าดึงอันนี้หลายกลัวได้เอง เออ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 
ใช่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 ปล่อยวะปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ ต้องดึงเชือกสิหลายกว่า
อืม
เอาปล่อยปล่อยไปปล่อยเลย
เอา
เพราะว่ามัน
อืม
หัดหัดโพนบ่ของสิดอก
อ่าว้ามื้อนี้จวดเลยลงเดือนมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันคักแล้ว
อืม จวดไปทางจวด
ช่วยอะไรวะ
เอาจวดน้ำเลยแล้ว
เออ
เอาแม่
มาได้เลย
อย่ามาจวดนะอ่าแบบ
มาเฮือนน่ะบ่
สิบอกเลขนะ
แม่แม่
จะหน่อยเพิ่นก็จวดป้าเจ้าเด้อจังหน่อย
ฮะ
อ้าวเพิ่นพาไปขายลูกชิ้นเพิ่นเนาะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
โอ้
ประมาณจักโมงเช้าไปนะ
เออคำก็ได้หาโมง
เออครับ
โย แต่บ่ตาลืมเลยขายลูกชิ้นนะแต่ขนาดเงินเพิ่นยังลืมเลยคือนี่นะ ลูกมันมีไปห้าร้อย ห้าร้อยบาทใครบ่
จะดึงไปที่ลายกลัวว่าจะ
เออดึงนี่อะไรเนี่ย
เก็บกาแฟบ่
เออ
อืมไม่เก็บกาแฟน่ะ
กลัวมันนักเนาะ
อืมอันนี้เจ้าหน่อยมันดึงจะกลับขึ้นอีก
ใบอองกาต้าใช่บอก
ออกกระตาบ่
แม่น
เอาเก็บกาแฟเนาะ
เออ
โทรไหม
บ่ขาดแต่ว่าเฮ้ยคือเป็นจังซี่นี่
บ่เป็นแล้วบ่เป็น
บ่บ่เป็นหยังดอก
แล้วมัน
หยังบ่เป็นหยัง
เออ
นั่นแหละชนไฟเอา
เป็นหยัง
ทางแน่บ่เห็นบ่คือต้องตายก็เห็นน่ะ
ไปสู่ตัวโอ้ยนั่นมันดึงไม้นะ
อืม
แต่ว่าใกล้ได้บ่เผยเอ้ย
เนาะบ่เป็นเพิ่น
เออเออพอได้พอแล้วมันสิปอดอ่ะ
โอ้โคตรโตบักใหญ่ญาตินี่ เนาะ
เนาะบ่จิกัดไผ
โอ้
เอาพอได้พอได้พอแล้ว
บ่
เฮ็ดคือสิดอก
เชือกขาดนี่แม่น
บ่ขาด
บ่ขาดหรอกมา
เออสายไฟได้ต่อได้ต่อไม่ดีสายไฟนี่
แน่นอนอยู่แล้ว
มาก่อนจะเฮ้ยมาจับไปไว้ก่อนจะไปเตรียมใช่ไฟ
ต่อสายไฟเด้บ่ย่านบ่
เออเพราะหาหาข้าพเจ้าอยู่อยากขึ้นก็เอาไม้มาขันมาวางมันนี่ได้บ่
บ่บ่ จับได้อยู่จับได้อยู่
หมดแล้วเอาชุดนี่แล้วก็มัดได้
เจ็บมือได้บ่จิเด้อ
โอ้สิซ้ำใด
บัดนี้ มัดเชือกไว้เลยบัดนี้
ไปต่อสายไฟมันเด้อ
เนาะซ้ำนี้สิ เนาะบ่บุญเพิ่น
อืม
อืม นี่นี่
มันได้ตัดคือว่าแล้วนี่นะ
แบบย้อนลงไปรูปว่าสายไฟนี่
บ่เป็นหยัง
โอ้ธรรมดาได้ข่อยเพื่อมาไว้เลยเด้ว่าแล้วก็คำว่ามันลงได้ทำไรก็แห้งแห้งดีเลิกแล้วแห้งดีนะว่าตา
แต่ว่าห้ามเอาจำดินเนาะ
เพราะแต่เพราะว่าเขาบ่อยากให้ใดนะ
จำดินนะกี่พุ่นแล้วมันดินดินขึ้นมานะ
อยู่ทั้งน้ำลายเพราะ
อ้าวเจ้าสิดึงให้มันหนักมือทางเอา
เพราะมันบ่เป็นหยังหรอกเขาย้อนไว้ประมาณจักเม็ดหนึงก็ได้ดอกเนาะ
ปลาลงนี่เนาะเออ
อืม
ปลาแม่บุญเฮ้ย
มันบ่ได้คุ้มหรอวะ
ยังแล้ว
อันนี้โอเคโอเคล็อกไว้ก่อน
อ่าอ่าเนี่ยเจ้าจะปะ
มาบัดนี้ เอาเดี๋ยวต่อสายไฟก่อนเลยพี่น้องเลยบัดนี้เด้อ
อ่าอ่ะพี่น้องเอ้ยโจ้กล้องไปก่อนเนาะ
เนาะ ได้ เบิกเอาเบียดกระชองชามอันผู้
มาโจ้ให้ไปกินแหน่มาตะ
โจมาเลย
โจ้ในเด้อ
อืม
อ่า มันจังอันน่ะซ้ำเนื้อหากันพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
นี่
ไปทางญาติได้ก่อน
ตรงนี้แหละ
ย่านบ่
โจ้ให้ไปกินแหน่
ใช้ของหมอจิต
ได้สาวกันนะว่าจ้า
สอง สามโอเคมา
เฮ้ยน่ะบ่ได้เขียนบ่น่ะ
เอาเอาพี่
เดี๋ยวนี้
เจ้า ลืมหน้าที่แล้วเจ้าน่ะ
เอา
เป็นยังน่ะ
เอาพวกมันว่าเออเออว่าพี่เกี่ยวใจใช้
พอแล้วก็จะเฮ็ดอะนะมันจังหลายคน
เขา
เอาว่ามาใช่เนาะ
หลายคนจังเฮ็ดได้นะ มาเฮ็ดพี่
มึง
ที่แล้วตันเล็บเลย
เบิ่งช่วยกันตัวนี้
ไปลงมาบ่าวเบีย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้
นะบ่เบียดเส้นด้วยตัว
บ่ลงชุดเสื้อนี่ถือว่าได้ตามเป้าหมายเฮาอยู่ครับว่าลงชุดเสื้อนี่นะ
อังได้บ่จิตข่อยคือบ่เป็นคือบ่ตาอัน
โอ้ไปชุดเชือกนี่มัน
ย้อนย้อนลงให้มันจำดิน
เอาไหน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดึงหิ้งโอเค
แล้วก็ยังดึงทกขึ้นมา
แม่นอยู่
อืม
แต่ฉันนะครับบ่ฮู้ว่ามันจำหรือบ่จำ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
ไว้
เอาย้อนขึ้นมาประมาณ ว้าหนึ่งรถมันจังบ่คุ้น
มันวิดขีดินนะมันเหยียบพุ่งดิน
อันนี้จังเม็ดไหนเสียง
มันสามสิบ
สามสิบ
ปลายไปแล้ว
อืม
จำชำว่าซ้ำสร้างสามสามสิบห้าก็ย้อนลงสามสิบ
แม่นแม่น
ดึงเชือกพี่ก็เนาะมันจังบ่ยัน
โอ้มันจะบ่รุดดึงเชือกพี่แล้ว
หลุดเนาะบ่จิต บ่ใช่บ่ใช่ไปดึงซ้าย
ดึงไปเลยทั้งสายไฟทั้งนั้นน่ะ
เออ
ตัวรุ่นเร็วจังกว่าจิ
หลุดเลยจ้ะ
ดูดอกดูดู
อืม
โอ้บ่ได้เนาะหนักนะ
เอ้
บ่เสียปัญหาให้
มีมีแต่เผยบันโคกบ่ได้ล่ะ
ยากเลย
เผยบันพีบ่ได้เห็นได้
โอเคมา
ลงไปเรื่อย
ว่ามาเขาจี้ทุก
ถึงจะจับแต่เสือกนี่เนาะ
เอาดีอืม
อ่าดีๆเด้อ
อ่าโอเคโอเคอ่าได้อยู่บ่เบียเลย
ถ้ามีแห้งแล้วบัดนี้ค่อยลงไปเรื่อยๆเด้อ
หันใจมอนนะบ่เสร็จ
บ่นะยังบ่ทันรุ่นอยู่พี่น้องเพราะว่า
แม่น บ่ บ่ลงหลายๆปานนี้แล้วนะ
อยากรู้ว่าเครื่องดูดน้ำสูบน้ำนี่
บ่คำว่ามันลงจังไดมันลงได้ซำนี้แล้วนะเวลาเราเปิดแล้วเราใส่น้ำมันบ่เบิดก็ถือว่าโอเคบัดนี้เนาะว่าตา
ข่อยมารุ่นพี่มารุ่นว่าเครื่องของเจ้านี่มันสิใช้งานได้อยู่บ่นะ
เออ บ่เบิด อ๋อเว้ยได้แล้ว
อ่ามารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังไดประเด็นของข่อยบ่เสียนเจ้าก็ได้
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่าเป็นช่างเป็นหยังก็บ่คุ้มเลยจุมัน
อือฮึ
ฮะ
มันหลายคนนะมันหารกันนะสมมุติว่าเพิ่นจ้างพันบาทกันหารกันหลายคนบ่
แม่นหั้นแหละ
ช่วยกันเนาะพี่น้อง
แม่บาดนี้
โอ้ ของคนใหม่เขาตกถึกเนาะ
ฮะ
เอาลงเป็นพวงไป
เฮ้ยน่ะ
แจกเบิดไปบ่
<laughs> จะเบิดไว้ คุบลงโลด
เจ้าก็ปันพูดให้ข่อยแหน่บ่จิ
มามาไปเลย
เอาไปดึงไปเบิดเนาะ
ห่าง ห่างๆนี่ก็ได้ดอก
เออห้าก็ได้หรอก
เพราะว่ามันบ่ของมนุษย์นะ
โอ้บ่ยุยะบ่บ่ตา
อ่าได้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 
เออมันเอาตุตะเพราะ
บ่ลงตุกตุ้ยพุ่นว่ะ
มาตัวพี่น้องเอ้ย
ยามนี่นะมันคำมันคำไว้พี่น้อง แท้แท้จริงนี่มันมันยังเว้นอยู่
สี่โมงเลยนะ
เอ
เว้นนะมันขับยังว่าเว้น
อ
ยังอยู่บ่คุ้งอยู่บ่
ตามเวลาเก่า
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
มั่วซั่ว
ยังบ่สิ
ยังอยู่ยังอยู่
มั่วซั่วแล้วข่อยวะ
ไปไปไปลงมาแล้ว
ไม่ชัวร์แล้ว
นี่นี่ยังขัง ไปลงไป
เฮ้ยคุ้งเลยนี่บ่เจ๊คืองานเด้
เนี่ย
กุ้งแล้วบ่
คงแล้ว
ถูกแล้ว
คงแล้ว
คุ้งแล้ว
เย้เอ้า
คุ้งเลยดึงขึ้น
พุ่งมาเร็วขึ้นเด้อ
เบิ่งเบิ่งเท่เท่เท่เอาบ่นี่เด้อคุ้งเท่านี้แม่นบ่
ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ฮอดนะสามสิบห้าเมตรมันสั่น
เด้อ บ่ฮอด
ตัวเสีย
อ่ะดึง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 
บ่มันต้องมีอยู่แล้วน้ำที่ว่าเพิ่นทดลงไปอีกนะ
เด้อ
นะ
เพิ่นสิเอาลงไปอีกเด้
อ่า อ่าเบิ่งเบิ่งหนึ่งเมตรอ่า
อ่า เพราะว่าตัว
บ่เอาเอาประมาณเม็ดนึงก็พอแล้วว่าตายบ่เอาขึ้นมาหลายเลย
ขึ้น อ่า
ว่าสองเมตรพอเลย
เออมา
สองบ่ได้มันขุ่นนะบ่ใช่มัน
สอง
บ่
อิ่วแห้งได้ใดนะ
เอามาสูบได้ขึ้นมัน
อืม
สามพุ่น
ขึ้นตัวไหน
โอเคนี่มัดเลยบ่นี่
สองเมตร
สามเม็ดบ่
เออมัดเลย
เอามัดลงก่อน เอาเอาเล็ก
บ่ได้อันมัดมัดเชือกนี่แหละไว้บนใดบนหนึ่งเออเออนี่ฮะ
เห็นยัง
เออมัดเชือกได้บัด
เห็นยังเห็นยังฮะ
เห็นยังบ่
เอามาเชือกแค่นี้เด้
อ่าแมนแมนบ่เถียงแล้วก็ยาตัวนี้แม่ละให้เลย
บ่
เราเฮ็ดถึกอยู่เนาะ
ไปถือแล้ว
เนาะเรื่องเนาะ ถือว่าลง
ยอมเฮาเฮาต้องยอมรับแม่นบ่
ไปตีเรียบร้อย
เอารถนี่พี่พี่
เทคอนบัดนี้
พี่เจ้าแก้ตัวนี้เลย
เฮ้ยก่อน
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันลงหูเก่า
โอ้โหก็บ่ ได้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 
แต่เยี่ยม
โอ้ยไปเถอะยันอู้แตกเนาะ
ใกล้อุ่น
แห่อูได้เนาะ
เพราะว่าที่เอาไปบ่ถึง
โอ้
โอ้ย เนาะใครเนี่ยจะมีลูกอยู่ได้นี่
พอพอ
หูอิงอิงอิงพี่น้องเลย อืม
อืม อ๋อเนาะ
สุดยอดเนาะ เอ้า
โอ้โหโอ้มันจำโพด
เนาะจำโพด
ต่อขึ้นอีก
สวนกับป้อนกับฮู้นี่คือสิงามคักบัดหยังเนาะ
ต่อข้างเดียวต่อข้างนึง
ให้บางแรกเอาสายไล่เข้านี่นะเนาะ
นั่นแหละจ้ะ
เฮาเฮาเฮาบดลืม
งามปานเต็ม
อ๋อ
บ่เอาเอาสายไล่มาซบเข้านี่คือซบไฟอ่ะ
ได้คือกัน
นี่นี่
ตัวนี้ได้ปะ
เออมาได้ได้ได้ เพราะว่ามันก็บ่ได้งัดแห้งเพราะบ่ลึกนะมัน
ปั้วเขาองค์
มันมันมันสิมันสิหักเด้เขาต้องป้อนเขานี่รถจังคักได้บ่
เออมัน
ให้ผมคักตัวนี้คือเขา
ได้แล้วได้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 
บริญญาได้เขาอยากเฮ็ดนี่นะเอาเลื่อยมาปาดนี่
คือเก่าเนาะแต่สิ
ซบเขาเลย
โอ้ยบ่ได้มันก็งูขึ้นมาคือเก่าสมมุติว่านี่
อืม อืม
ตัดเลยตัด
คือเก่า
งูเขาบ่
ตัดเลยนะ
งูเขาเนี่ย
บ่ใครกลัวอยู่นั่นอยู่นี่ไหน
ได้แล้วนี่กะ
โอ้ยบัดน้ำคือออกมันก็เบ่งไงเนาะ
อืม อืม พอคดีทางน่ะ
ก็ขึ้นอีกบ่พี่
อืม เด้อ
เอ
มันลงไปประมาณจักเมตรมาสรุปแล้วนี่
อ อ่าเอาสมมุติ
ถ้าไปเมตรหนึ่งนะ
อ่ากระเช้าไป
บ้านทางนี่มันมันบ่ได้ฮอด
เพราะว่าสายไฟใช้ใช้
มันบ่ฮอดสามสิบห้า
บ่ฮอดบ่ฮอด
สายไฟมันเองนะ
สามสิบเดี๋ยวฮอดบ่นี่
สายไฟมันเองนะสามเมตร
เศร้าห้าเศร้าห้าหรือเศร้าแปดนี่
เช้าเลยเนาะ
เพิ่นว่าว่าสามสิบ
เศร้าแปดเห็นไป
สายไฟมันเองนะสาวหา
เศร้าห้าบ่
เพราะ เรื่องเรื่องเพิ่นโจ้ลงไปแล้วเลิกเติบอยู่แล้วเพราะว่า
แต่มันความกว้างอะเนาะ
แต่ว่าพวกพวกพวกมันเพิ่นก็สิลดลงอีกลดเสียงลงไปอีกสินะ
แม่นแม่น
โดยแม่นแม่นเพิ่นสิเปลี่ยนเสียงมา
เออ
อันนี้อันนี้เชื่อ
เด้เนาะ
สิเปลี่ยนเสียงลงไปอีก
อยู่ตัวนี้ เพราะว่าต้องใหญ่ทั้งเทิง
อืมเพิ่ม
อ่าทั้งน้อยก็ลงอ่าทั้งรุมก็ อ่าน้อยลงไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าต่อใส่ปลั๊กเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อ๋ออันนี้ไปผูกงัว
อืม
อ่าตัวเสือกมันหลายเติบอยู่ได้ เอาเปิดรายการต้องต้องลองเบิ่งว่า ต้องจับเวลาใช่เลย
เอาผูกว่าน่ะ
อืม
ว่าน่ามันจะออกทันบ่นะ
อืมตัว
เสือกในจักเม็ดฉันเนาะก็เฮากับประมาณตัวนี้เด้
ซื้อมาสาม
เสื้อเสื้อเอาจะซื้อว่าสามสามสิบ
มาพี่น้องเลย ไปเรื่อยๆเนาะพอพี่น้องติดตามรับชม
สามสิบแล้วนี่มันยังจักเม็ดกับ
ไม่ละได้อยู่ว่าเวียด
ว่ามันลงเท่าไหร่เนาะ
อ่า ตลอดเนาะพอพี่น้องเลยหาไปเรื่อยๆก่อน
เม็ดหนึ่งประมาณนี้เนาะเคยเนาะ
ปลาไปอยู่
เดี๋ยวสิแทกเอา
ตัวนี้ต้องเอาหน้าไม้ก่อนเด้อ
ไม่สาระ
ไม้นี่ก็
ประมาณนั้นน่ะ
เอาไว้เอาสันล่าง
อีกไหมเอาไหมเอาไหม
ฟังเอาไว้เถอะ ฟังเอาไว้เอาเอา
ชิดแล้วเนาะมาเนาะชิดแล้วเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดปูขึ้นมาผูกแขนได้เลย
ขึ้นคัน ขึ้นเพราะแต่บ่เฮ็ดนะแต่ว่ามันที่นี่หลายมันก็
เอาเป็นกอได้นี่ต้องเพิ่มเป็นกอได้นี่
เอา
นี่
หัวกับ
ประมาณนี้เนาะ
อ่า
เหลือแปดเมตร
ยังใช้ไพ่จอนเลย
เฮ้ยอันน่ะเลยเมื่อกี้นี่
เหลือแปดเท่านี้บ่เสีย
ฮะ
แปด
เออมันถือว่าลงลงไป
แต่บ่อยากใช้ ได้ไงเบิ่ง คิดเอาออก
อายะอีก
บ่ต้องใช้
ตัวอยู่
สายไฟนะแบบว่าอยากให้สายไฟมันถึงเชิงสีเดียวกัน
อืม
ดีได้
ถึงเทิงก็ต้องเอาออกอันนี้
นี่นี่นี่
แต่แต่พวกนี้
เอาแต่สายไฟชื่อนะ
จะได้ต่อเขาไปเป็นนั่งเขา
สิได้ตาบ่ตาตอกตอกตอกตะปูได้เอ้ยมีตะปูอยู่บ่
นี่แล้ว
ตะปูรถ
นี่แล้ว
เอาไปอยู่ขึ้นมางอยมาเงี้ยวมันบัด
อ่า
บ่นิยมคือเก่าติ
เอาตะปูรถเนาะ
ได้บ่มีแต่คุณรักอะนะคุณรัก
ประมาณนี้ บ่บ่พูดก็ได้
บ่ตอกตอกติดกับนี่ก็ได้
คุณรัก
ตอกที่รถ
เอ่อตอบที่ก็ได้ฮะ
ชิได้
นี่ไม่นั่นน่ะ
มาจะที่ นี่ นั่นมาตาก็ได้นะนี่ไม่สั่นนี่นะนี่ตัวนี้ก็ได้นี่
อันนี้
เออ ทักปัญญาพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้เด้อ
นี่น่าจะ
เออตะปูนั่นเลย
เอาทั้งบาง
นี่ก็ได้
หาก็ได้บ่
เออมามาตามาจำให้
เอาหันบ่
เรียกกันรู้หัวหน้าครับ
เอาบ่นี่เลย
เด้อ
โอเค
พูดบ่ตะ เอารักตัวนี้ตัวนี้ขับแท้
ตัวนั้นบ่
จับเล่มเดียวมันบ่ไหวบ่
นี่มาตานี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออ
เอาตัวนี้เออตัวนี้หันเนาะ
นี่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 ตรงนี้
เลือกมาตอกอยู่
เจ้าหน้าตรงนี้ตรงนี้
มันก็สั่นหมดแล้วบ่ติด
เอาได้อยู่รถสำเร็จตามกันยามันเป็น
ก็ตามแล้ว เอ้าก็บ่วิดรถชนเจ้าแล้ว
กูมีรถบ่
หาไม้ยาวอีหลีครับ
ของไผ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ถือว่าทั้งลักทั้งภาษานี่ก็ตกอ่าเรียบร้อยไฟก็ต่อเรียบร้อยแม่นบ่
อ๋อขายาวเฮงอยู่ดี
เออ โดยเอ้าบ่เป็นหยังได้อยู่บ่
เนาะ
อ่า มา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 
ไปลองเลยบัดนี้เด้อ
โอ้โห
เออ
บ่บ่บ่จิจับ
กล้องก็ได้ฉากกล้องก็ได้ฉากเนาะ
พุ่นพุ่น
โอ้เฮง
พี่มาครับมาพี่ มาเถิงพี่
กล้องว่าแสนอยู่พุ่น
ฮะ
เอาเบียดมาไหม
โจ้เออ ใช่
เอาสี่แสนนี่เนาะ
มันเจ้าบ่
ปะโถโถโถ อะไรได้ไป
เอาพี่เอาเอาไม่ใช่เห็นเห็นแจ้ง
แจ้งแจ้งอยู่บ่
มาไปนี่ของเบี้ยบ่อยาก
บอตั้งนี่ตั้งนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ตั้งนี่เลยโอเค
แม่แม่ทั้งนี้แหละ
ระวังหลอดไฟด้วยนะหลอดไฟบนหัก
อ่า
เด้อบ่เสียเด้อ
มาตามาตา
โอเคพี่น้องเนาะ
นี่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 
เอาเดี๋ยวเขาสีมาเปิดได้บัดนี้เด้อ
มามาพี่พี่ พี่มาจี้เช็ดตัวนี้มาจี้เช็ดตัวนี้
เด้อ มา
มาจี้เช็ดตัวนี้
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สาม สาม มา
ให้
ทางลุมนั้นเปิดทางลุม
ตัวลุมนี่
โอ้
โอ้
ย
ยเนาะ
เอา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 
ไม่รู้ว่า
ลุมลุม
เอา หนึ่ง
สอง
มันสิไหวปานนั้นดิบ่
สอง
สาม
ไปอยู่
สาม
หนึ่งสอง
ให้เสีย
สาม
บ่ดังได้แต่มันขึ้นมา
สี่ ห้าหกเจ็ด
เพื่อน้ำขึ้นมาบ่
แปด เก้า
ตีแล้วตีแล้ว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มีกินเนาะ
ไม่กิน
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เฮ็บ เฮ็บ เฮ็บ
สาวสาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้า
ปุ๊ด ปุ๊ด จ้า
โอ้
สาวหกวิ
มาดิเท่าไหร่
อ่าสาวหกวิ
เท่าหกวิ
อ่าสาวหกวิ
อ๋
โอ้เฮง
อ่
อ
อีหลีเนาะ
า
เออลอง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 เปิดไปเลย
เปิดไปเลยป่ะ
ว่ามันสีมันสีได้ได้ทำไรรุนได้ทำไร
อ่าสาวหกวิอุ้ยข่อยคนสะอาดเห็นหน้ามันอยากอาบแล้วข่อยไป
อ๋อ
เนาะ
หักแล้วหักแล้วบ่เนี่ยบ่ได้
แห้งแท้เนาะ
น้องเดือนน้องเดือนนี่ได้ยังเอาพี่อยู่ฮะเป็นยังไงเหรอ
อืม
โอ้พี่น้องเอ๋ยเห็นว่านี่จับอยู่ฮะจับผมไปจับอยู่บ่จิต โอ้พี่น้องเอ๋ย หักว่าหักว่าเออเออ เออ โอ้
เนาะ
เออ
พี่น้องเอ๋ยหักแล้ววันนี้เนาะแต่ต้องมีแห้งก็ได้เด้อมันมันจังบ่มันจังบ่กระชากนะบัดนี้
แต่ บ่แพ้บ่
ยอด อ่าเศร้าหกวิผู้ดีถึงบ่เหาะ
อืม
โอ้เปิดสายแล้วสายยาวยาวเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะสายยาว
สายยาวเด้อ
สายมันยาวเนาะ
สายยาวแห้งพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเขาอยากเปิดล็องเบิ่งก่อนว่ามันสิน้ำมันสิกุ้มบ่หรือว่าสิเบิดหั่นนะ
ก อืม
เขาต้องเขาต้องเปิดลองเบิ่งก่อน
น้ำเบิดย้อนว่ามันเงียบที่แหละมันน้ำหลักเบิด
หักแล้ว
แม่น
โอ
หักแล้ว
้
เวลาเขาเปิดเขาต้องอยู่อยู่กับกับอันนี้ตลอด
ต้องเบิ่งน้ำบ่
แม่นเพราะว่า ย่านน้ำเบิดไหลๆมันสิไหม
อืมก็ว่าคำว่าทางที่ดี
เออ
ชั่วโมงหนึงชั่วโมงปลายเนาะ
ก็ เฮาใส่เฮาใส่พอได้กับมอดไว้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาแต่ละห้องแต่ละห้องเนาะเลย
เออเขาก็คอยแบบว่ารักษาเอาหั่นนะ
คือ เพิ่นแช่นี่ก็เบิ่งต้องเบิ่งน้ำนำเนาะเออเพราะว่าอันนี้มันใช้น้ำไหลเด้เนาะแม่นบ่
เออแม่นแม่น โอ้ขาดีเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แห้งเนาะ
เท่าไหร่ละ อ๋อพี่น้องเอ๋ยมึงอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
คนพักก็ได้สบายเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อืม
เปิดโดนได้
เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ บ่ไหลนี่คันคือว่าคันในกรณีแบบว่าน้ำบ่เบิดนี่น้ำกุ้มนี่เปิดเบิดมือก็ได้
บ่
แม่น
เออ
อันนี้ให้ลองเติมแล้วเปิดนี่เนาะ
เดินแล้วเดินแล้ว
อ่าอยากลองอยากลองเปิดเบิ่ง ลองเบิ่งเลยล่ะได้ว่ามันสิ อ่าได้ส่ำใดอ่าได้จักชั่วโมงก่อนนะ เพราะว่าแต่ว่าเวลาว่าจะเปิดแล้วก็คุ้มอยู่
อืม
คือประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะถือว่าโอเคได้พี่น้องเนาะ
ที่แหละว่า มันมันสิมันสิเบิดบ่น้ำมันสิออกทันบ่หรือว่าได้ใดอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อืม
แม่นว่า
เอื้อยแถวแรงนี่เนาะ
อืม
บ่ได้พันดียังบ่
คักคักคักว่าที่ได้เนาะ
โอ้คักเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะใช่ที่เราจะได้ไหนนี่มาน่ะมันมันแบบมันอารมณ์ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะอารมณ์ง่ายมันแบบว่า
ใช่
บ่แซ่
เออ
เอารถมาล้างนะมา
รถมาแล้ว โอ้จังว่าสบายดีวะตา
เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อย่างนั้นรถ
คือสิแนวนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็
มันกี่บุญกี่ทิศนะวะตา
อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าช่วยเหลือเนาะอ่าครอบครัวของไอ้เวียงเพิ่นอ่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางอ่าอันนี้แหละจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อผู้รักผู้ใหญ่ก็ได้
รถเติมไปได้นี่ ไอ้ล่ะจับหัวไปได้
อ่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนอ่าสุขภาพเข้มแข็งเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง
แห้งเลยเนาะเอาเห็นเนาะ